มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ได้2เด้งนะคะ รับเต็มๆ 3,200 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะ เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วนนะคะสำหรับโครงการเราชนะนะคะจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ 32.9 ล้านคน เพิ่มอีกสัปดาห์ละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์นะคะ กรอบวงเงิน 6.7 หมื่นล้านบาทค่ะ โดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดนะคะในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 สำหรับโครงการม.33 เรารักกันนะคะ กลุ่มเป้าหมาย 9.27 ล้านคนโดยเพิ่มวงเงินนะคะช่วยเหลือผู้ประกันตนม.33 อีกสัปดาห์ละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์นะคะ วงเงินรวมทั้งสิ้น 18,500 ล้านบาทค่ะ โดยให้ใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 มาตรการในระยะต่อไปนะคะ เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายลงแล้ว กรอบวงเงินเบื้องต้น 1.4 แสนล้านบาท โดยใช้เงินจากพรก.เงินกู้ที่เหลืออยู่ได้แก่ 1. มาตรการลดค่าภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้แก่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 ประชาชน 13.65 ล้านคน โดยให้ค่าครองชีพแก่ผู้ที่มีบัตรคนจนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เดือนละ 200 บาทระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม และเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษจำนวนเป้าหมายนะคะ 2.4 ล้านคน เพิ่มเติมนะคะ เดือนละ 200 บาทระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมค่ะ 2. มาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ได้แก่มาตรการคนละครึ่งระยะที่ 3 ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย 31 ล้านคนให้สิทธิ์ใช้จ่ายที่รัฐสะสมได้วันละไม่เกิน 150 บาท วงเงินคนละ 3,000 บาทต่อคนค่ะ และโครงการยิ่งใช้ยิ่งดีนะคะ โดยรัฐบาลสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนใช้จ่ายซื้อสินค้าและค่าอาหารเครื่องดื่ม และค่าบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน ต่อวันสูงสุดนะคะไม่เกิน 7,000 บาทต่อคน ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2564 ไปใช้จ่ายได้ที่สิงหาคมถึงธันวาคม 2564 นะคะ ทั้งนี้คาดว่าประชาชนจะเข้าร่วมโครงการประมาณ 31 ล้านคนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะครม.ไฟเขียวมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือประชาชน จากโควิด -19 นะคะที่จ่ายเพิ่มเติม 2,000 บาท ทั้งกลุ่มเราชนะและม.33 เรารักกันนะคะ ให้ใช้สัปดาห์ละ 1,000 บาทสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเพจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ